ผมว่าใครที่เคยใช้คอมพิวเตอร์ในยุค เก้าสิบ นะครับ ต้องเคยคุ้นๆกับเสียงเสียงนี้อย่างแน่นอนนะครับ นั่นก็คือเพลงมหาจุฬาลงกรณ์นะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่เป็น intro ของโปรแกรมชื่อดังในตอนนั้นนะครับ ก็คือ เวิร์ดจุฬา นะครับ CU Writer ซึ่งสำหรับประสบการณ์ของตัวผมเองเนี่ยก็ได้ใช้งานกับคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับ ที่ มันเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กลางๆนะครับ ช่วงที่ตอนนั้นเนี่ยเริ่มมีการใช้งานในประเทศไทยแล้วนะครับ ยังจำได้ว่ามันเป็น ไอ บี เอ็ม พี ซี หน้าจอเขียวๆนะครับ ระบบปฏิบัติการ DOS มี Disk Drive ทั้ง A และ B นะครับ และโปรแกรมที่สำคัญที่สุดก็คือตัว เวิร์ดจุฬา นี่เองนะครับ CU Writer เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทางคุณพ่อของผมเนี่ยก็ซื้อมาเพื่อมารับพิมพ์งานนะครับในตอนนั้น ซึ่งเครื่องราคาค่อนข้างแพงนะครับในตอนนั้น และมันเป็นเครื่องที่ผมใช้ในการฝึกพิมพ์ดีดตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับ พอดแคสต์ อี พี นี้จะมาชวนคุยเรื่องโปรแกรมนี้กันนะครับ มาย้อนอดีตกันหน่อยนะครับ กับโปรแกรม Word Processing ของคนไทยแท้ๆนะครับ ที่ต้องเรียกได้ว่า โอ้โห มันล้ำหน้ามากๆในยุคนั้น เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Story นะครับ รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยี วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องราวของโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ผมว่าใครที่เป็นฐานแฟนของช่องนี้เท่าที่ดู demographic น่าจะทันกันนะครับ กับโปรแกรมตัวนี้ก็คือ เวิร์ดจุฬา CU Writer นะครับ ซึ่งมันเป็น Word Processing ที่ดังมากๆนะครับ ในยุคเมื่อประมาณ สามสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยโลกของเทคโนโลยียังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยก็เริ่มแพร่หลายเข้ามาในประเทศไทย แต่ก็ต้องบอกว่าซอฟต์แวร์ส่วนใหญ่เนี่ยมันยังเป็นของต่างประเทศและมีราคาแพงนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ มันไม่รองรับภาษาไทยนั่นเองนะครับ ตอนนั้นเนี่ยนักวิจัยและนักพัฒนาชาวไทยก็ ไม่ได้รอให้บริษัทต่างชาติมาพัฒนาโปรแกรมเพื่อรองรับภาษาของเรานะครับ พวกเขาเลือกที่จะลุกขึ้นมาสร้างสรรค์นวัตกรรมของตัวเองขึ้นมานะครับ ในยุคที่โลกยังไม่รู้จัก Microsoft Word ด้วยซ้ำนะครับ ในตอนนั้น มีการพัฒนา Word จุฬาหรือที่รู้จักในชื่อ CU Writer นะครับ โปรแกรม Word Processing สัญชาติไทย ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทยในด้านเทคโนโลยีเลยนะครับ เรื่องราวของ Word จุฬาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ประวัติศาสตร์ทางด้านเทคโนโลยีเพียงเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันยังสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของคนไทยที่สามารถพัฒนาและสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ตอบโจทย์ความต้องการของคนไทยได้นะครับ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศเสมอไปนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปในช่วงปีพ.ศ. สอง พันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ ตอนนั้นเนี่ยระบบปฏิบัติการ MS-DOS เริ่มเป็นที่นิยมนะครับ ใช้กันอย่างแพร่หลาย แต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับสำหรับโปรแกรม Word Processing ภาษาไทย ที่ตอนนั้นยังไม่มีใครทำมันได้นะครับ แม้กระทั่งซอฟต์แวร์จากต่างชาติ มันก็ไม่สามารถรองรับภาษาไทยได้นะครับ ในช่วงเวลานั้นเองนะครับ มีทีมนักวิจัยและนักพัฒนาจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เนี่ย พวกเขาได้เล็งถึงปัญหานี้นะครับ และตัดสินใจที่จะพัฒนาโปรแกรม Word Processing ภาษาไทยขึ้นมานะครับ มันเป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันบริการคอมพิวเตอร์และภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ นำโดยอาจารย์สำนวน หิรัญวงษ์นะครับ ได้เริ่มต้นโครงการพัฒนา CU Writer อย่างจริงจัง โดยในระยะแรกเนี่ยเป็นการพัฒนาเพื่อใช้ภายในมหาวิทยาลัยเพียงเท่านั้นนะครับ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพและทำการค้นหาบั๊กต่างๆนะครับ และเมื่อโปรแกรมผ่านการทดสอบและพัฒนาจนได้มาตรฐานนะครับ ทีมงานจึงได้เผยแพร่ Word จุฬารุ่น หนึ่งจุดหนึ่ง อย่างเป็นทางการ ตอนนั้นนะครับ ผ่านสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง เจ็ด นะครับ ซึ่งถือเป็นการประกาศศักยภาพของนักพัฒนาไทยให้สังคมรับรู้โดยทั่วไปนะครับ และเมื่อเปิดใช้งานตัว Word จุฬานะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ Command Line ผ่าน DOS เข้าไปรันตัว Execute ของโปรแกรมนะครับ โอ้โห ตอนเปิดเข้ามาเนี่ย เสียงที่ทุกคนจำได้อย่างแน่นอนก็คือเสียงเพลงที่ผมเปิดตอนเริ่มต้นของพอดแคสต์ อี พี นี้นะครับ นั่นก็คือเสียงเพลงมหาจุฬาลงกรณ์ ซึ่งก็ต้องบอกว่าจุดเด่นของ Word จุฬาเนี่ย มันอยู่ที่ความสามารถในการรองรับการพิมพ์ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งในยุคที่การใช้คอมพิวเตอร์ในสำนักงานเนี่ยเริ่มแพร่หลายนะครับ ก็ต้องบอกว่าโปรแกรมนี้เนี่ยมันตอบโจทย์การทำงานด้านเอกสารได้อย่างครบถ้วนนะครับ โดยเฉพาะงานด้านบัญชีที่ต้องพิมพ์เอกสารสำคัญสำคัญอย่างใบวางบิล ใบเสร็จหรือใบสั่งซื้อนะครับ ที่จำเป็นต้องมีสำเนาหรือ Carbon Copy นะครับ และเครื่องพิมพ์แบบ Dot Matrix เป็นที่นิยมมากๆในสมัยนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของผมก็ใช้เครื่องพิมพ์แบบ Dot Matrix นะครับ แต่จำไม่ได้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ซึ่งมันทำงานร่วมกับโปรแกรม Word จุฬาได้อย่างลงตัวมากๆนะครับ ทำให้การพิมพ์เอกสารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ Word จุฬาเนี่ยกลายเป็นโปรแกรมยอดนิยมในหน่วยงานราชการและบริษัทเอกชนหลายแห่งในช่วงเวลานั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กันตามมหาลัยต่างๆนะครับ โปรแกรม Word จุฬาเนี่ยยังมีความสามารถพิเศษในการจัดการกับรูปแบบเอกสารที่มีความซับซ้อนนะครับ ผมยังจำได้นะครับ โอ้โห มีการจัดตารางอะไรได้ด้วยนะครับในตอนนั้นทำเป็นคอลัมน์ มีการกำหนดฟอนต์ที่หลากหลายนะครับ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยถือเป็นความสามารถที่ก้าวหน้ามากๆนะครับ สำหรับซอฟต์แวร์ที่พัฒนาโดยคนไทยต้องยอมรับนับถือคนพัฒนาเลยในตอนนั้นนะครับ ลองจินตนาการกลับไปนะครับ ผมก็ยังทันนะครับในยุคที่การพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยเราไม่มี Google นะครับ เราก็ต้องอ่าน document เพื่อมาเขียนโปรแกรมขึ้นมาเองนะครับ โอ้โห มันไม่ง่ายเหมือนในยุคในทุกวันนี้นะครับในการเขียนโปรแกรม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยากได้อะไรเราใช้ เอ ไอ เสกขึ้นมาได้นะครับ หรือว่ายุคก่อนหน้าเนี่ยเราก็มีเว็บไซต์อย่าง Stack Overflow หรือว่าเว็บที่เป็น Open Source ต่างๆนะครับที่เราสามารถ search Google ได้เลยนะครับ ต้องการใช้ฟังก์ชันฟีเจอร์แบบไหน แทบจะไม่ต้องเขียนกันแล้วนะครับในยุคปัจจุบัน แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปในยุคอดีตเนี่ยโอ้โหการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันสนุกนะครับ แต่ว่ามันยากลำบากมากๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าทีมพัฒนา เวิร์ดจุฬา เนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้หยุดพัฒนาเพียงแค่เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ยังมีการปรับปรุงและเพิ่มความสามารถของโปรแกรมอย่างต่อเนื่องนะครับ มีการแก้ไขบั๊กและเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ ให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้งานมากขึ้นนะครับ ซึ่งในการอัปเดตแต่ละครั้งเนี่ยทีมงานก็ได้แก้ไขปัญหาต่างๆ ที่พบจากการใช้งานจริงนะครับ เช่น การปรับปรุงระยะระหว่างบรรทัดให้เหมาะสมกับจำนวนบรรทัดต่อหน้านะครับ หรือการแก้ไขปัญหาในเรื่องการพิมพ์กับเครื่องพิมพ์บางประเภท รวมถึงการปรับปรุงการพิมพ์ตารางให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยทีมงานก็ยังเพิ่มความสามารถในการรองรับภาษาอื่นๆนะครับ นอกเหนือจากภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เช่นภาษาบาลี ภาษาสเปน ภาษาฝรั่งเศส และภาษาเยอรมันนะครับ ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหแสดงว่ากลุ่มผู้พัฒนาเนี่ยมีวิสัยทัศน์มากๆนะครับ ที่มองการไกลให้โปรแกรมตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ในระดับสากลนะครับ การพัฒนา เวิร์ดจุฬา ในแต่ละรุ่นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เนื่องจากข้อจำกัดทางเทคโนโลยีในสมัยนั้นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมจินตนาการออกเลยนะครับ ในฐานะหนึ่งคนที่เป็น Developer มาด้วยนะครับ เคยเป็น Developer มาก่อน เพราะว่าตอนนั้นมันต้องคิดค้นวิธีการต่างๆ เพื่อเอาชนะข้อจำกัดอย่างเรื่อง Memory นะครับ คอมพิวเตอร์ในยุคนั้นเนี่ย Memory น้อยมากๆนะครับ หลักเมกะไบต์เพียงเท่านั้นนะครับ หรือ ซี พี ยู Processing ก็ค่อนข้างทำงานได้จำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนโปรแกรมเหล่านี้เนี่ยต้องเขียนอย่างมีประสิทธิภาพสูงมากๆนะครับ และที่สำคัญต้องพัฒนาระบบแสดงผลภาษาไทยบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ที่ไม่ได้ออกแบบมาให้รองรับตัวอักษรไทยตั้งแต่แรกนะครับ หรือการพัฒนาระบบการจัดเรียงคำไทย ซึ่งมีความซับซ้อนกว่าภาษาอังกฤษเป็นอย่างมากนะครับ เพราะภาษาไทยเนี่ยมันมีชั้นของตัวอักษรหลายชั้นมากกว่าภาษาอังกฤษนะครับ และการพัฒนา เวิร์ดจุฬา เนี่ยก็ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ เมื่อรุ่นสุดท้ายก็คือรุ่น หนึ่งจุดหก ได้ถูกเปิดตัว โดยในรุ่นนี้เองเนี่ยมีการเพิ่มฟีเจอร์หลายอย่างนะครับ เช่นการสร้างนิพจน์หรือสมการทางคณิตศาสตร์ที่มีความซับซ้อนนะครับ การเพิ่มตัวเลือกแบบอักษรถึง สี่ รูปแบบ และที่น่าสนใจที่สุดก็คือการพัฒนาระบบแยกพยางค์โดยใช้พจนานุกรมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ล้ำสมัยมากๆนะครับสำหรับโปรแกรมไทยในยุคนั้นนะครับ โดยการพัฒนาระบบแยกพยางค์โดยใช้พจนานุกรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนา Word Processing ภาษาไทยนะครับ เพราะต้องลองคิดดูนะครับว่าภาษาไทยเนี่ยไม่มีการเว้นวรรคระหว่างคำเหมือนภาษาอังกฤษนะครับ ทำให้การตัดคำหรือการแยกพยางค์โอ้โหมันเป็นความท้าทายอย่างยิ่งนะครับ ทีมผู้พัฒนาเนี่ยต้องสร้างฐานข้อมูลคำศัพท์ภาษาไทยและพัฒนาอัลกอริทึมในการวิเคราะห์และแยกคำอย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนตัวผมเองก็เคยมีประสบการณ์นะครับพอดีตอนเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยเคยทำพวกตัดคำพวกนี้นะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นภาษา Java เจ ทู เอ็ม อี นะครับเป็น Mobile Language ยุคแรกๆนะครับที่ยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ ก็ต้องมานั่งตัดคำเว้นวรรคอะไรเหล่านี้เองนะครับก็ใช้พื้นฐานเดียวกันนะครับกับที่ตัว Word จุฬาทำนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับในตอนนั้น และแม้ว่าการพัฒนา Word จุฬาสำหรับระบบปฏิบัติการ MS-DOS เนี่ยมันจะสิ้นสุดลงไปนะครับ แต่โปรแกรมนี้เนี่ยก็ยังถูกนำไปต่อยอดนะครับ มีการพัฒนารุ่นจุฬาจารึกหรือ CU Writer for Windows ขึ้นมานะครับ เพื่อรองรับระบบปฏิบัติการ Windows ที่เริ่มเข้ามามีบทบาทในวงการคอมพิวเตอร์มากขึ้นนะครับ และแม้ว่า Word จุฬาเองเนี่ยจะประสบความสำเร็จในระบบปฏิบัติการ MS-DOS นะครับ แต่เมื่อการเข้ามาของระบบปฏิบัติการ Windows และโปรแกรม Microsoft Word ที่เริ่มรองรับภาษาไทยได้ดีขึ้นเนี่ย ก็ทำให้ Word จุฬาต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นนะครับ ตอนนั้นในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ Microsoft ได้พัฒนา Microsoft Word ให้รองรับภาษาไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ และพวกเขาก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในตลาดซอฟต์แวร์ไทยอย่างจริงจัง และแน่นอนนะครับว่าทุนมันต่างกันเยอะนะครับ Microsoft เนี่ยมีเงินทุนมีทรัพยากรมากกว่าเยอะนะครับ สามารถพัฒนาโปรแกรมที่มีฟีเจอร์หลากหลายและทันสมัยกว่า รวมถึงมีทีม support และทีมการตลาดที่ครอบคลุมมากกว่านะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับ โดยเฉพาะการเปลี่ยนจากระบบปฏิบัติการ MS-DOS ไปเป็น Windows ทำให้ Word จุฬาซึ่งพัฒนาสำหรับ MS-DOS เนี่ยเริ่มตกยุคนะครับ แม้จะมีการพัฒนาจุฬาจารึกสำหรับ Windows แต่ก็ไม่สามารถแข่งขันกับ Microsoft Word ที่มีทรัพยากรมากกว่าได้อยู่ดีนะครับ และอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ Word จุฬาค่อยๆหายไปจากตลาดก็คือ การเปลี่ยนแปลงความต้องการของผู้ใช้ในยุคหลังนะครับ เพราะว่าผู้ใช้ไม่ได้ต้องการเพียงโปรแกรม Word Processing ที่รองรับภาษาไทยเท่านั้นนะครับ แต่ก็ต้องการฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่ง Microsoft เนี่ย สามารถทำมันและตอบโจทย์ได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเขาโอ้โหมีเงินทุนมากมายนะครับ และ Microsoft ในยุคนั้นเนี่ยเป็นบริษัทเทคโนโลยีเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ บิลเกตขึ้นเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะสู้พวกเขาได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าแม้ว่าโปรแกรมอย่าง เวิร์ดจุฬา เนี่ยมันจะไม่ได้ถูกใช้งานในปัจจุบันนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าความสำคัญของโปรแกรมนี้เนี่ยมันยังคงเป็นบทเรียนและแรงบันดาลใจให้กับนักพัฒนารุ่นใหม่คนไทยนะครับ บทเรียนสำคัญจาก เวิร์ดจุฬา ก็คือการมองเห็นความต้องการที่ยังไม่ได้รับการตอบสนองนะครับ และการพัฒนานวัตกรรมเพื่อตอบสนองความต้องการนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าในยุคนั้นเองเนี่ยมันไม่มีโปรแกรมไหนที่รองรับการพิมพ์ภาษาไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เวิร์ดจุฬาจึงเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนี้นะครับ และกลายเป็นโปรแกรมที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วมากๆ นอกจากนี้เนี่ยเวิร์ดจุฬายังแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าทีมพัฒนาเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะครับ หลังจากที่พวกเขาออกซอฟต์แวร์รุ่นแรกออกมา แต่ยังคงพัฒนาและปรับปรุงโปรแกรมอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้ และทันกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และสำหรับกลุ่ม Developer เองนะครับ ก็ต้องบอกว่าโปรแกรมนี้นะครับ เวิร์ดจุฬาเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่า คนไทยเราเองเนี่ยมีความสามารถและศักยภาพในการพัฒนาเทคโนโลยีที่สูงๆได้นะครับ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในตอนนั้นเนี่ยโอ้โหมันเป็นโปรแกรมที่สุดยอดมากๆนะครับ เพราะว่าสามารถสู้กับต่างชาติได้เลยนะครับสำหรับโปรแกรม Word Processing ในยุคนั้น แม้ว่าปัจจุบันเนี่ยโปรแกรมจากบริษัทต่างชาติ มันจะมีบทบาทสำคัญในตลาดซอฟต์แวร์ไทยนะครับ แต่มันก็มีช่องว่างและโอกาสอีกมากมายสำหรับ Developer ชาวไทยนะครับที่สามารถที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมที่มันตอบสนองต่อความต้องการแบบเฉพาะของคนไทยนะครับ ทั้งด้านการศึกษาสุขภาพ การเกษตรหรือการท่องเที่ยวนะครับ มันมีที่ว่างอีกมากมายนะครับ และเมื่อมองย้อนกลับไปที่โปรแกรมอย่าง เวิร์ดจุฬา เนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่โปรแกรม Word Processing ที่เคยมีบทบาทสำคัญในยุคหนึ่งเพียงเท่านั้นนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณของการสร้างสรรค์นวัตกรรมความมุ่งมั่น และความเชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทยนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆนะครับ และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักพัฒนารุ่นใหม่ในปัจจุบันและในอนาคตนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของโปรแกรม เวิร์ดจุฬา CU Writer ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับข้อมูลอ้างอิงของพอดแคสต์ใน อี พี นี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Wikipedia นะครับ ช่อง YouTube พี เค แซด เอ ไอ ที นะครับ ที่ผมไปตัดเพลงมหาจุฬาลงกรณ์มาเปิดในพอดแคสต์ อี พี นี้นะครับ และเว็บไซต์ศิลปะแม็ก ดอท คอม นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับ ทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ